สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Techforward กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พบกับผมนะครับ แล้วก็คุณเติ้งนะครับสักกลินนะครับ แล้วก็พี่มิกพงศธรของเรานะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ หลายคนก็จะอาจจะยุคในยุคของคลาวด์นะครับ ที่เราสามารถ config โครงสร้างต่างๆขององค์กรนะครับ ได้อย่างเป็นปกตินะครับ เราสามารถสร้าง network สามารถสร้างเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมา storage ขึ้นมาได้นะครับ โดยไม่ต้องไปซื้อเครื่องทีละเครื่องสวิตช์ทีละตัวอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็จะเห็นนะครับว่ามันมีกระแสหนึ่งขึ้นมานะครับ ที่เราไม่ใช่การที่สร้างโครงสร้างพวกนี้เนี่ยมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ และเราไม่สามารถที่จะมานั่งกด config จากหน้าจอ UI ได้ทุกรอบเสมอไปนะครับ กระแสที่ว่านั้นก็คือกระแส Infrastructure as Code นะครับ IaC นะครับ เราก็เลยจะชวนคุณเติ้งนะครับกับพี่มิกนะครับ ซึ่งอาจจะทำงานพวกนี้มากกว่าผมนะครับ มาคุยกันนะครับ ว่ากระแสพวกนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ ชวนพี่เติ้งเล่านิดนึงครับว่า IaC พวกนี้มันคืออะไรบ้างครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็ Infrastructure as Code ก็เราเริ่มจากคำว่า code ก่อนนะครับ code ก็เราอาจจะเทียบกับที่เราเขียนทำเราทำ coding ในใส่ Git ก็ได้นะครับ ก็คือเรา dev code กันใช่ปะครับ แล้วก็เขียนใน Git เราจะพัฒนาทำ versioning ทำอะไรเงี้ยครับ หรือแม้แต่ทำ pipeline อะครับทำ CI/CD อะไรเงี้ยครับ ก็ทำผ่าน Git ได้หมดเลย จะเห็นได้ว่าขั้นตอนการทำ dev เนี่ยครับ หรือว่า deliver ตัวแอปสักงานหนึ่งอะไรเงี้ยครับ หรือจะมีเวอร์ชันใหม่มาเนี่ยเราทำผ่าน Git หมดเลยใช่ป่ะครับ แต่ทีเนี้ยก่อนที่เราจะรันแอปขึ้นมาได้ตัวหนึ่งอ่ะเราต้องมี infra ใช่ป่ะก็คืออาจจะมองว่าเป็น VM เครื่องหนึ่งก็ได้นะครับ อาจจะ dev อาจจะคุ้นว่าโอเค ขอ VM ให้ผมเครื่องสิ infra จัดมาให้หน่อยแล้ว เดี๋ยวผมไปทำ CI/CD รัน pipeline รันโน่นนี่นั่นเพื่อให้ได้แอปมาครับตามกระบวนการปกติ ทีเนี้ยคำถามถัดมาคือถ้าเกิดว่าต้องมีการทำแบบนี้บ่อยๆอะครับเราก็คือทุกครั้งต้องขอให้ infra ขึ้นเครื่องให้ใหม่ใช่ไหมฮะหรือว่าต่อให้เราขึ้นเองได้เราก็ต้องไปกดเองอะครับทีเนี้ยการเอาเรียกว่าคุณสมบัติของ infra ที่ต้องการจะขึ้นอะเช่นต้องการ VM อย่างเช่น เราบอกว่าต้องการเป็น EC2 บน AWS ที่เป็น VM อะนะครับ ก็ตอนนี้มีที่ Bangkok แล้วก็เป็นมีขนาดเป็น C5.2x large แบบนี้ครับ เราก็สามารถที่จะเอามาใส่สเปคไปบอกว่าผมต้องการแบบนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ถ้าเรามี tool บางตัวนะครับ ก็ตัวนี้แหละก็จะเป็น tool ที่เป็นเรียกว่าเป็น IaC Infrastructure as Code ก็คือเราเขียนโค้ดเข้าไป แล้ว tool ตัวนี้จะทำการแปลงโค้ดของเราเนี่ยครับออกมาให้เป็น Infra ให้เราก็จะได้ VM ขึ้นมาหนึ่งเครื่องแบบนี้ครับ ก็จะเป็นที่มาของ IaC ครับ
แต่จริงๆมันก็ทำอย่างอื่นนอกจากเซิร์ฟเวอร์ได้ใช่ป่ะ
ปกติ
คือ IaC มันได้มากกว่านั้นเยอะมาก
ใช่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 ครับ จริงๆเป็นที่มาที่ไปเฉยๆว่าโอเคเราเริ่มจากสร้างเป็น infra ก่อนอะไรเงี้ยครับแต่นอกจากเซิร์ฟเวอร์แล้วอ่ะจริงๆผมอิงกับ product ตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Terraform อะนะครับที่ใช้บ่อย Terraform นี่ก็จะใช้ provider อะครับก็คือตัว provider เนี่ยเราก็จะไปคุยกับเช่นเป็น AWS provider ครับก็ไปสร้างเครื่องบน AWS ได้นะครับถ้าเราใช้ Microsoft Azure แล้วก็เป็น provider ของ Azure นะครับก็ไปคุยกับ Azure ได้เป็น Kubernetes provider แล้วก็ไปคุยกับ Kubernetes ได้ หรือถ้าเกิดเป็น Ansible provider อันนี้เพิ่งออกใหม่ ก็ไปคุยกับ Ansible ได้ด้วยนะครับ ก็แค่เราเขียนโค้ดว่าเราอยากทำอะไรกับ Ansible แล้วก็ไปคุย เช่น ปกติเราต้อง run playbook เองใช่ป่ะครับเราก็ตอนเราจะสั่ง run Ansible อะครับพี่ริวน่าจะคุ้นมากกว่าตัว Ansible
อืม ครับ
ว่าเราใช้ทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยครับแบบนั้น
อันนี้งงๆนิดหนึ่งก็คืออย่างตัวผมเองเนี่ยใช้ Ansible ช่วงหลังใช้น้อยแล้วนะพอตั้งแต่มี Docker นะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยก็คือมันเป็น solution หนึ่งที่ผมใช้ในการ config แอปที่มันมีเซิร์ฟเวอร์หลายๆตัวอันที่เจอบ่อยๆตัวหนึ่งเป็น Database ตัวหนึ่งเป็น Nginx เป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งเป็นแอปเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ยครับเราก็จะมี Ansible เข้าไป config เครื่อง 3-4 เครื่อง เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ผมจะลงแอปใหม่จะต้องการสร้าง environment ใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ต้องไปนั่ง config ทีละมือทีละเครื่องอีกแล้ว แต่ว่าผมไปขอทีม IT เนี่ยบอกว่าขอเซิร์ฟเวอร์3ตัวสเปคเท่านี้เขาก็สร้างมาให้ แล้วผมเอา Ansible เข้าไป config มันใช่ไหมทีนี้พอเป็นตัวยุค Terraform ซึ่งผมไม่ค่อยได้จับแล้วเนี่ยครับ ก็คือความดีความงามมันเกิดต่างขึ้นยังไงบ้างครับ
อันนี้ขอถามเสริมด้วยแบบว่าเราใช้ Terraform แบบว่าconfig ไปร่วมกับ Docker หรือว่า image ที่มันมีอยู่แล้วได้เลยไหม หรือ Ansible ก็ยังจำเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้อะไรครับ
ถ้าเทียบที่พี่เลือกพูดไปเมื่อกี้นะครับ ที่ไป config ตั้ง Nginx ตั้ง database เนี่ยครับ Terraform จริง ๆ จะบอกว่าทำไม่ได้ จริง ๆเขาทำได้แหละ มีทางที่พอทำได้บ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าที่บอกทำไม่ได้ก็คือเขาทำได้ไม่ดีเท่า Ansible ผมขออ้างอิงแล้วกันใน quote ที่ Terraform พูดเองครับเขาก็บอกว่าเออเขาไม่ recommend นะให้ไปทำอะไรเงี้ยให้ไปเรียกตัวอื่นดีกว่า
อืม
รวมถึงมีการแบบว่าเออไปร่วมกับ Ansible นะบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดอยากไป config อะไรเงี้ยครับก็ใช้ Ansible สิไปเรียก Ansible มา config สิเดี๋ยวตัว Infra เราสร้างให้ แต่ Infra ได้มาปุ๊บ แล้วก็ก็ไปเรียก Ansible ของพี่ริวเนี่ยครับไปเรียกมาโอเค แล้วก็เรียกแล้วก็มา config แต่ละเครื่อง มันจะเป็นการทำงานที่ต่อเนื่องกันนะครับแบบนั้น จริง ๆ จะมีอีกตัวหนึ่งที่พี่มิกพูดถึงเรื่องตัว Orchestrator ใช่ป่ะครับที่เราจะมาต่อกันอีกตัวหนึ่งใช่ป่ะที่เห็นพี่มิกพูดถึงอยู่
ครับ อ๋อ พวก Git Flow อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
อ่าครับครับตัว
ครับ
Git Flow นี่อันนี้เขาเรียก Ansible เรียก Terraform ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ตามปกติ แต่ว่ามันจะไปใช้ใน Dev Lifecycle ซะมากกว่าครับ ก็คือพอเรา build พอเรา test เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เริ่มอยากสร้าง infra ของเครื่องมา แล้วก็เอาซอฟต์แวร์ที่เรา build test มาแล้วเนี่ย เอาไป deploy เพื่อ test เป็น integration test หรือว่า deploy ขึ้น production อะไรแบบเนี้ยครับ ก็จะไปเรียก Terraform หรือ Ansible อีกทีหนึ่ง
โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเรารวม Terraform เข้าไปด้วยเนี่ย ก็สามารถที่จะไป provision เครื่องได้เลย แล้วก็ทำการทำ SIT ทำ test ต่างๆ ได้เลยถูกต้องไหมครับ อย่างนั้น
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
เพราะอย่างจริงๆทุกวันนี้เนี่ย การโดยเฉพาะการใช้คลาวด์เนี่ยเอาเข้าจริงแล้วมันไม่ใช่แค่การสร้างเครื่องเฉยๆ แต่ว่ามันมีการ config ที่เป็น best practice ที่อยู่นอกเครื่อง ถ้าในเครื่องเนี่ยเราใช้ Ansible ผมว่ายังได้ความนิยมสูงอยู่เหมือนเดิมแหละ ยกเว้นว่าคุณจะปรับไปใช้พวก Kubernetes หรือว่าใช้คอนเทนเนอร์แล้วอันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง แต่ว่ามันมี best practice อื่นๆ เช่นว่าคุณต้องการปรับ network VPC เฉพาะของตัวเองไม่ network ไม่แยกไม่รวมกับใครอย่างเงี้ยครับพวกนี้มัน config เยอะเหมือนกันที่เราต้องทำผมเข้าใจว่าพวกนี้เนี่ย Terraform น่าจะทำได้ในตัวเองเลย ถ้าเราใช้ Terraform อย่างนั้น
จริงๆอันเห็นด้วยเลยครับว่าเป็นเรื่องความแม่นยำเลย ว่าถ้าเราสร้างเครื่องที่ต้องใช้
อืม
VPC เฉพาะ หรือมี configuration เฉพาะเนี่ยครับ
อืม
ถ้าเราทำงานเราทำเครื่องนึงเราอาจจะแม่นอยู่ ถ้าเราต้องขึ้นสัก10เครื่องเนี่ยครับเครื่องที่9ที่ 10อาจจะกดผิดอะไรเงี้ย
อืม อ่า อ่าฮะนั่งกดกันเบลอแล้ว
ทำไงแต่ถ้าเรา ใช่ใช่แต่ถ้าเราใช้เป็น IaC อะครับเราเขียนโค้ดไปปุ๊บโอเคเราตรวจเช็คโค้ดเมื่อวานเราเคยขึ้นสำเร็จแล้วเกิดมีปัญหาขึ้นมาแล้วเราต้องไปขึ้นใหม่หรือต้องการขึ้นเครื่องเพิ่มอะครับก็สั่งแค่สั่งเพิ่มด้วยสเปคเดิมเนี่ยนี้ก็ไม่ผิดแน่นอนถูกป่ะเพราะเราสเปคเดิมอะครับแบบนั้น
คือนอกจาก Terraform ซึ่งดังมากนะครับมีจริงๆมันมีตัวอื่นด้วยในตลาด ผมเข้าใจว่าอย่างของ AWS เนี่ยมีของตัวเองเลยชื่อ CDK มั้งถ้าจำไม่ผิด
ครับ
อืม
อันนี้ตัวนี้ตอนที่ออกมาค่อนข้างดังหน่อยเพราะว่าโค้ดเป็น Python เลย
อ๋อ แต่ว่าใช้ได้กับ AWS เท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช้ได้ AWS เท่านั้นไม่แน่ใจว่ามีคน port ไปอย่างอื่นหรือเปล่านะแต่ว่าเป็นโครงการที่ AWS เขาปล่อยมาเองเลย
อืมผมอาจจะใช้ Terraform ไม่ได้เยอะนักครับอยากรู้ว่าแบบเวลามันอยู่แบบ cloud ข้ามเจ้าแบบนี้แล้วเราอยากจะ config พวก VPC แบบเนี้ยเราจะบอกได้ไงว่ามันเป็น VPC โมดูลนี้ของ cloud เจ้านี้อะไรเงี้ยมันระบุเจ้าเลยไหมหรือว่ามันเป็น common ภาษาหรือว่ายังไงครับ
เขาจะแยกกันเลยครับ ก็คือว่าอย่างถ้าเป็น Terraform อะครับ จะคุยกับ AWS ก็ต้องมี provider ของ AWS ก่อน เพราะฉะนั้นเขาจะรู้จักแค่
อืม
AWS แล้วก็เราต้องทำการโหลดโมดูลตัวนี้เข้ามาครับ เป็น provider ของ AWS เพราะฉะนั้นเขาก็จะคุยกับ AWS ซึ่งเขาก็จะมี list อยู่แหละว่าโอเคมี VPC ชื่อนี้บ้าง มี EC2 ไซส์นี้อะไรเงี้ยครับ region มีอันไหนบ้างอะไรเงี้ยจริงๆจริงๆมันจะมีการไป
อ๋อ
query มาถามด้วยครับว่าเช่นที่ available ไหมอะไรเงี้ยครับแบบนั้น
พวกนี้มัน portable ไหมครับคืออย่างถ้าผมเขียน
จริงๆ
design infra ให้แอปแอปหนึ่งเอาไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วดีไซน์ไว้สำหรับ AWS พรุ่งนี้เช้าผมอยากย้ายไป Google Cloud อย่างเงี้ยมันสคริปต์เดิมมะแก้ provider ปุ๊บได้เลยหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นคนละตัวเลย
เป็นประเด็นดีมากเลยครับเป็นประเด็นที่ดีมากก็คือจริงๆทำได้สองส่วนส่วนแรกคือเราแยก provider ก็คือเรา provider ที่ส่วนที่เป็น infra ใช่ป่ะครับ
อืม
เราจะเริ่มจากเมื่อกี้เราใช้ Terraform ทำ infra เราใช้ Ansible ทำ configuration ทีเนี้ยการที่เราเปลี่ยนเนี่ย configuration ที่ Ansible ทำยังเหมือนเดิมถูกป่ะครับ
อืม
เพราะว่าเราใช้ configuration เดิมใช้ Ansible ตัวเดิมแต่ว่า infra เราเปลี่ยนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำเพิ่มก็คือต้องไปเพิ่ม provider ตัวใหม่ provider ตัวใหม่ก็เช่นย้ายไป Google Cloud เนี่ยครับก็ต้องไปเพิ่ม provider ของ Google Cloud แล้วก็ configuration ของ Google Cloud ก็จะไม่เหมือนกันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับอะไรเงี้ยครับถ้าตัวแปลงผมยังไม่เคยเห็นนะแต่ที่พี่เรียกพูดมาเป็นประเด็นที่ดีนะถ้าเกิดเราสามารถที่จะผมเอ๊ะวันนี้ผมสร้างของ
ใช่
Azure ไว้แล้ว ช่วยไปทำ configuration อันนึงขึ้นมาหน่อยที่เป็นกับ
อ่า
Google Cloud ได้เลยอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็จะดีนะ ก็จะดีเดี๋ยวผมลองไปหาดูจริงเป็นที่น่าสนใจเลยนะครับแบบว่า
ครับ
ให้เราลงได้เยอะเลยนะแบบว่าเออเอาไซส์ใกล้เคียงกันสิอะไรเงี้ยเอาไซส์ใกล้ๆเคียงกัน
แต่จริงๆแล้วอย่างในโลก IaC เนี่ยผมก็จะว่า Terraform เนี่ยกินตลาดไปหนักมาก
ครับ
มันแทบจะเป็น default ขึ้นมาเลยแหละเพราะมันเป็น open source ด้วย ซึ่งนำมาสู่ดราม่าเล็กๆ ในเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็คือทาง Terraform เป็นโครงการที่เป็น Open Source ด้วย แต่ว่าตัวโครงการเนี่ยดูแลโดยบริษัทชื่อ HashiCorp ซึ่งจริงๆเติ้ลก็ทำงานกับเขาอยู่เยอะนะครับ คือมันก็เป็นเรื่องปกติของซอฟต์แวร์ Open Source ที่จะมีเวอร์ชัน Enterprise กับเวอร์ชัน Open Source นะครับ ฟีเจอร์หลักๆเนี่ย Open Core เนี่ยเขาก็จะเปิดให้ใช้งานได้ฟรี เพราะว่าเป็นปัญหาเป็นกระแสมาช่วงสัก 4-5 ปีที่ผ่านมาแล้วว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าคุณใช้ไม่ซีเรียสมากคุณก็ใช้ Open Source ไปก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าคุณซีเรียสเรื่องหน่อยคุณก็ไปซื้อ service ซื้อ support จากเขา มันก็จะทำเงินได้ แต่ว่าในช่วงหลายหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะเริ่มมีบริษัทที่เป็น cloud เริ่มเอาซอฟต์แวร์ที่เป็น core เนี่ยไปให้ service ซึ่งก็ทำให้เป็นการแย่งลูกค้ากันเอง คุณไม่ต้องใช้ support จากบริษัทผู้ผลิตโดยตรงก็ได้
มัน
จริงๆเรื่องผู้ผลิตก็ไม่เชิงนะคือเป็นผู้ดูแลโครงการแล้วกัน เพราะว่ามันก็มีโค้ดจากคนอื่นๆเข้าไปด้วยนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็คือทาง HashiCorp เขาก็บอกว่าเขาประกาศว่าเขาจะเปลี่ยนแนวทางเปลี่ยน license ของเดิมเนี่ย license ตัวโครงการส่วนใหญ่เขาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า Terraform เป็นอะไรนะ แต่ว่าโครงการหลายโครงการผมเห็นเขาใช้ MPL
ครับ
อืม
Mozilla Public License 2.0 นะครับ ซึ่งค่อนข้างอิสระมากก็คือใช้ทำอะไรก็ได้แหละ ไม่ค่อยบังคับในการเปิดโค้ดเท่าไหร่นัก
มันคล้ายๆ Apache License ไหมครับ
ผมก็จะว่าคล้ายมากครับ แต่ว่ามันมีข้อเปลี่ยนข้อกำหนดอะเช่นว่าบอกว่าถ้าแก้ในโค้ดเนี่ยบาง license มันจะบอกว่าถ้าแก้ในโค้ดในไฟล์นั้นเลย จะต้องบังคับ Open Source อะไรเงี้ย อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ว่าพวกนี้ก็คือพวก Apache กับพวก MPL เนี่ยเขาถือว่าเป็นกลุ่มที่ใช้ได้ค่อนข้างอิสระมาก พวก GPL เนี่ยจะเริ่มโหดๆหน่อย ก็คือถ้าไปแก้โครงการไปเพิ่มไฟล์เพิ่มฟีเจอร์มันโดนบังคับ Open Source หมด แต่ว่าทาง Terraform เนี่ยก็เปลี่ยนหนักเลยก็คือเปลี่ยนไปใช้ BUSL BUSL เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า Business Source License ครับ ก็คือบอกว่าในนิยามของ OSI เนี่ยเขาแทบจะบอกว่าไม่ใช่ Open Source เลย แม้จะมี source code ให้ดูก็ตามนะ ก็คือว่าคุณใช้งานได้ แต่คุณห้ามทำธุรกิจแข่งอะครับ ก็คือห้ามเอาไปเป็น
อืม
provider แข่งขันกับทาง HashiCorp เอง หรือว่ามันจะมีข้อกำหนดเพิ่มเติม เช่นว่าบางทีก็คือในโค้ดเนี่ยในโค้ดที่เราโหลดมาได้เนี่ยครับมีโค้ดเช็ค license อยู่ แม้จะเป็น Open Source นะ มันก็จะเห็น source code เลยว่าเนี่ยมีบรรทัดเนี้ยเขียนว่าเป็นฟีเจอร์เวอร์ชัน Enterprise แล้วก็ต้องใช้ license key ซึ่งถ้าเป็น Open Source ปกติมันก็แปลกๆใช่ไหมเพราะเราสามารถโหลดโค้ดมานั่งลบเราทิ้งได้
อืม
ครับ จริงๆแล้วแนวทางคือผมเคยเจอหลายโครงการแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยที่เขาเป็น Open Source แต่ว่าเขาล็อก key license ไป
ครับ
แล้วตัว binary ที่เขาแจกนะครับก็คือล็อก license อย่างนั้นจริงๆ แต่ว่าคุณสามารถไปโหลดโค้ดมาแล้วคุณไปลบใช่ว่า มี limitation โพสได้10โพสอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คุณสามารถไปโหลดโค้ดมาเอาปลดล็อกออนออกได้ แต่ว่าคุณต้อง compile เอง
ซึ่งตอนนี้ทำไม่ได้แล้วถูกไหมครับ
หรือตอนนี้ทำไม่ได้ก็ทำแล้วจะผิด license ครับ จริงๆ HashiCorp เขาก็พยายามดำเนินสายกลางระหว่างธุรกิจกับความเป็น Open Source เขานะ ถ้าผมอาจจะไม่ผิดนะ เขาจะมีบอกได้ว่าโค้ดที่เปิดเผยไปแล้วเนี่ย เขาจะมีนับถอยหลังกี่ปีด้วย ให้กลายเป็น MPL เหมือนเดิม
อืม
อืม
ครับก็คือถ้าโค้ดที่ผ่านไปนานๆก็สามารถที่จะเอามา modify ได้ตรงนี้นั่นได้
ใช่ครับ
เพื่อปลดล็อกฟีเจอร์ที่เป็น Enterprise ได้อย่างนั้น
เออ มันไม่ใช่แค่ปลดล็อกด้วยบางที อย่างเช่นอะไรล่ะบางทีผมเป็นลูกค้าใหญ่ๆ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ผมอาจจะอัปเกรดไม่ได้ในอนาคต พวกนี้เราจะเจอปัญหาในกลุ่มของพวก emulator เกมอะครับ พวกเกม emulator ครับที่มันติด license แล้วเราไม่สามารถไปหา เอาเกมมา preserve ได้
ครับ
ในโลก Enterprise ก็มีคล้ายๆกันก็คือบางทีมันมีระบบบางอย่างที่มันใช้กับ Terraform เวอร์ชันเนี้ย แล้วบริษัทอาจจะเลิก support ไปแล้วแล้วเราต้องการเอากลับมาขึ้นมา run ในอีก 10 ปีข้างหน้าสมมติ แล้วปรากฏว่าซอฟต์แวร์มัน run บนเครื่องใหม่รุ่นใหม่ไม่ได้ เราอาจจะต้องการ patch บางอย่างเงี้ยครับพวกนี้ก็คือพอมันมี countdown timer เนี่ยก็คือเขาหมด license แล้วบริษัทเขาไม่ได้ support แล้ว เราก็ยังไปเอาโค้ดมานั่งแก้ไขโน่นนี่นั่นได้
อืม
คือไม่ปิดประตูยังพอ
ครับ
ไม่ปิดประตูทีเดียว
มีทางรอด
ก็เป็นความพยายามที่จะบอกว่าจริงๆเขาก็อยากเปิดแหละแต่ว่าช่วงหลังมันธุรกิจมันชนกันมากครับ ถ้าดราม่าหนักๆ ผมว่าดราม่า open source หนักๆที่หนักหน่อยก็คือ AWS กับ Elasticsearch
ครับ
อ่าใช่ครับ
อันนั้นจะดราม่ารุนแรงนิดนึงเขียนบล็อกโวยวายกันไปมา ว่าแบบคุณเอาซอฟต์แวร์ของเราไปเปิดเป็น cloud service ครับ
เหมือน license กลุ่มนี้จะติดปัญหาที่แบบว่ามี Open Source License แล้วโดนเอาไปเปิดเป็น Managed Service บน Cloud ใช่ไหมครับ
ซึ่งไม่ใช่แค่ cloud เจ้าใหญ่นะ จริงๆแล้วมันมี cloud เจ้าเล็ก cloud เจ้าเฉพาะทาง ผมเชื่อว่า Terraform ก็น่าจะมีอะไรคล้ายๆกันครับตอนที่เขาเปลี่ยน license เนี่ยก็คือมันก็จะมีอย่างด้วยความเป็น Open Source แล้วเขามีเวอร์ชัน Enterprise นะครับก็จะมีฟีเจอร์บางอย่างที่เขาถอดออกจากไม่ยอมใส่เข้ามาในเวอร์ชัน Open Source อย่างซอฟต์แวร์อย่างผมเจอกับมีก็นอกจาก Terraform เนี่ยมีซอฟต์แวร์อื่นๆเนี่ยเช่นว่าSingle Sign On กับ Enterprise อย่างเงี้ยครับโครงการจำนวนมากก็จะไม่ยอมใส่เข้ามาในเวอร์ชัน Open Source
อืม
ครับ
แม้จะมีคนพยายามเสนอ patch ครับเขาก็จะไม่ยอมรับเขาก็จะแบบตีมึนๆไปไม่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยครับแม้ทำอย่างนั้นก็ตามก็จะมีคนไป maintain patch ข้างนอก Terraform ผมเห็นมี fork อยู่2-3โครงการนะครับที่บอกว่าไปพยายามใส่ฟีเจอร์ Enterprise เข้ากลับเข้าไปในโครงการเวอร์ชัน Open Source อยู่
น่าสนใจนะครับเดี๋ยวนี้จริงๆมันเกี่ยวกับเรื่องครั้งก่อนที่เราคุยกันด้วยนะที่ของ Twitter ของอะไรที่เขาเปลี่ยนโมเดลการเพื่อให้ได้รายได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เป็นเรื่องการแข่งขันด้วยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ธุรกิจไอทีก็
อืม
แข่งกันเยอะอยู่นะครับแข่งกันเยอะแต่ว่า
น่าจะดุเดือด
ใครๆก็เปลี่ยน ครับ
นะครับ
ครับก็ เมื่อกี้พี่เรียกพูดถึงเรื่องหนึ่งเรื่องที่ของ AWS อะครับที่เขา มี IaC ของตัวเองอะนะครับเราใช้ Python เขียนได้จริงๆตัวเนี้ย มันเป็นต้องบอกว่าเป็นข้อจำกัดอันหนึ่งเลยของ Terraform ก็คือว่า Terraform เนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องที่ทำไม Terraform ถึงติดตลาดด้วยเพราะว่า Terraform เนี่ยครับทำให้ เป็นโค้ดที่มนุษย์เข้าใจได้ง่ายอะครับเช่นบอกว่าอยากได้หนึ่งเครื่องนะดิสเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับมันเป็นภาษาที่มนุษย์เข้าใจได้ง่าย
อืม
ซึ่งจะไม่ใช่ภาษา programming อะครับไม่ใช่ภาษา coding แน่ๆ
อืม
เพราะฉะนั้นข้อดีคือคนเข้าถึงง่ายคนไม่ต้องเขียนโปรแกรมได้คนเพิ่งเริ่มน้องเพิ่งจบใหม่เพิ่งมาทั้งเริ่มทำเนี่ยครับก็สามารถเข้าใจได้ง่ายแล้วก็โอเคอ่านแล้วเข้าใจเลยอันนี้คือ
อืม
disk size เขาเนี่ยบอกให้ไปเปลี่ยน disk size จาก 40 จิกเป็น 200 จิกเนี่ยครับเขา
อืม
ก็เปลี่ยนแล้วได้ไงก็มันเขียนอยู่ว่าดิสอะไรเงี้ยครับแต่ข้อจำกัดเขาที่ตามมาก็คือว่าถ้าเกิดต้องทำการทำประมวลผลและที่ซับซ้อนขึ้นเช่นจะทำการสร้างเครื่องซ้ำๆกันเนี่ยหลายๆชั้นเข้าไปอะไรเงี้ยครับหรือมีการเรียกโมดูลบางอย่างเนี่ยที่มันซึ่งมันเรียกกลับไปกลับมาแบบที่ฟังก์ชันใน programming ทำได้เนี่ยเขาจะเริ่มจะติดแล้วจะทำไม่ได้แล้ว ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นก็ผมก็ว่าเออจริงๆเป็นข้อดีของ
อืม
Python นะที่เป็นของ AWS ที่ทำอะครับว่าเราก็สามารถที่ใช้โปรแกรมนี้ได้ จริงๆ Terraform ก็มีนะก็มีตัว SDK ของเขาให้สามารถเขียนโปรแกรมกับ Terraform Code ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องเป็นอีก
อืม
step หนึ่งแบบเนี้ยครับก็ทำได้ แต่ก็ยังไม่ค่อยได้มีใช้ในวงกว้างเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ Terraform เป็นหลักอะไรเงี้ยครับแบบนั้น
ครับ แต่จริงๆแล้วถ้าสามารถถอด infra ของระบบตัวเองเนี่ยกลับมาเป็นโค้ดได้เนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีมากแล้วคืออย่างเราฝั่งเราเมื่อก่อนเนี่ยก็คือต้องนั่ง
อืม
config กันลง install library กันทีละตัวเลยแล้วเราพอมาโลกยุค
อืม
Docker เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน solid แล้วนะเราสามารถ port ไปได้แล้วแต่ว่าฝั่ง infra เนี่ยบางทีเราก็ใช้ยังเป็น black art อยู่นั่งนั่งนั่ง config ไปใช่ไหมครับคือ
ใช่
config ให้คนหนึ่ง config มือดีหน่อยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเนียนจัง config คนหนึ่งแล้วมันขลุกขลักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเป็นโลก
ใช่
Terraform เนี่ยเราสามารถบอกได้ว่า standard ประมาณนี้แล้วเรามาตรวจดูได้ว่าการกระทำทุกการกระทำเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่
ใช่บางทีฝากน้อง config แล้วน้อง config อะไรไปบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มาไม่ครบใช่
ครับ มาไม่ครบมาเกินใส่ permission ใส่ service account ทำไมไปวาง service account อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเจอ
เป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ที่ดีนะครับแบบว่าคนที่มีประสบการณ์ config เครื่องเก่งๆเนี่ยรู้ว่าต้อง config เท่าไหร่อะไรเงี้ยอย่างบางเคสเนี่ยครับที่ต้องการ disk size เท่าเนี้ยครับแต่ถ้าเกิดคนมีประสบการณ์ก็จะรู้ว่าเวลาทำจริงอ่ะมันจะปริ่มๆเลยกินไป90กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยซึ่งมันปริ่มมากเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าโอเคเราไป config ตามdocument requirement ไม่ได้เราต้องเพิ่มให้มันนิดนึงอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นประสบการณ์อีกอันหนึ่งนะที่ถ้าเกิดโอเคเราเขียนเป็น Terraform มาเนี่ยเกิดเขาลาออกไปหรือว่าไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเกิดมีอันเป็นไปอะไรเงี้ยไม่รู้
ครับ
คนที่มาทำใหม่เนี่ยเขาก็อ่าน config เดิมเขาอ๋อโอเคก็ใช้อันเดิมได้เลยโดยที่รู้ว่าโอเคถ้าเรา follow ตามเนี่ยมันขึ้นมาแน่นอนอะไรเงี้ยครับก็ช่วยได้
ถามเรื่องหน่อยครับว่าอย่าง Terraform เนี่ยเวลาที่เราทำงานใช้คนที่ใช้กันอยู่บ่อยๆเนี่ยครับ เขาใช้ตอนลงแอปตอนสร้าง environment ทีเดียวป่ะหรือว่ามันมีฟีเจอร์อื่นในการปรับเปลี่ยนขยายเพิ่มเติมลดด้วย
อ๋อจริงๆขยายลดเพิ่มลดได้ครับเขาจะมี state อยู่อะครับก็
อืม
state คือสถานะปัจจุบันเหมือนคล้ายๆ report อะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยเรามีเครื่องอะไรบ้างเรามี infra อะไรบ้างมี network มี IP มีดิสมีอะไรอยู่บ้างนะครับเป็น state ปัจจุบันแล้วเราก็ถ้าเราแก้ไขเป็น
อืม
state ใหม่เนี่ยเขาก็จะพยายามแก้ไข infra ครับเช่น
อืม
ถ้า state ใหม่ต้องการเพิ่มก็เพิ่มหรือมีเพิ่มมีลบแล้วก็มี change ครับบางอย่างก็ change ได้เช่นเปลี่ยนชื่ออะไรเงี้ยครับจริงๆความสามารถเขาอะจะจำกัดเท่าที่
อืม
provider เจ้านั้นทำได้ เช่นเขาจะไปแก้ AWS อะก็ต้องถามว่า AWS ทำอะไรได้บ้าง เขาก็ทำได้เท่านั้นอะไรเงี้ย
อย่างเช่นว่าผมบอกว่าสิ้นเดือนแล้ว service ผมจะหนักหน่วงผมก็สามารถใช้ Terraform เนี่ยในการสร้างสคริปต์ไปก่อนว่าวันที่25แล้วใกล้สิ้นเดือนผม
ใช่
provision infra ผมเตรียมไว้2เท่าแล้วพอวันที่3หมดช่วงและปลอดภัยผมก็มีอีกสคริปต์ตัวหนึ่งที่
ใช่
provision down มันลงเอามันลง
ใช่ใช่อย่างจริงๆที่พี่มิกพูดถึงเมื่อกี้นะครับที่ใช้ Orchestrator ครับเจ้าไหนก็ได้นะที่ไปเรียกก่อนนะครับเราก็ใช้เจ้าเดิมนะครับถ้าเกิดว่าจู่ๆจะมีงานอย่างเช่นเดือนหน้าเงี้ยเรามีงาน Cyber Sec Pro ครับที่อาจจะมี traffic เข้ามาเยอะอะไรเงี้ยเข้ามาเยอะมากๆเราก็ ใช้สคริปต์เดิมอะครับก็เรียกที่ orchestrator เลยแล้วก็เรียก Terraform ให้ provision infra ขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วก็ไปเรียกตัว Ansible ต่อให้ config ข้างในอะครับเราก็ได้ infra ขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเลย เพราะนั้นถ้าเกิดว่า traffic เข้ามาก็แค่กระจาย load ไปที่ DC ตัวใหม่ที่เราเพิ่งสร้าง หรือถ้าเกิดสมมติ worst case จริง DC เก่าล่มเนี่ยก็สามารถที่จะ provision DC ใหม่ขึ้น ก็แทบจะคือเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วครับเพราะไม่ต้องไปรอมนุษย์กดอย่างนั้นนะครับ
อืม ครับ
อืม
แต่ว่าฟีเจอร์ที่ใช้บ่อยๆอ่ะจะเป็นฝั่ง dev นะครับที่เห็นผลชัดเจนนะก็คือว่าต้องมีการ dev app บ่อยๆอะครับเช่นใน AWS อะครับถ้าเกิดหลายๆเจ้าอะครับตัว load เขาค่อนข้างเยอะปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือตัว infra ต้องขึ้นนะครับอาจต้องขึ้นเป็น EC2 ขนาดใหญ่หน่อย
อืม
พอขนาดใหญ่ปุ๊บเราต้อง test บ่อย test ทุกวันเงี้ย2อาทิตย์หรืออาจจะบ่อยแค่ไหนก็ได้นะครับก็เขาต้องขึ้นขนาดใหญ่ปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือ cost ครับแล้วทีนี้จำนวนเครื่องเนี่ยเขามีจำนวนมากด้วยพอ cost มาปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างเมื่อกี้ที่มีพูดถึงเรื่องการ test ใช่ปะเราอาจจะต้องมีการทำตัว
อืม
unit test ก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็เป็น SIT อะไรเงี้ยทีเนี้ยการ test บางอย่างที่ test พวก feature test อะไรพวกเนี้ยครับเราสามารถ test ด้วยเครื่องขนาดเล็กได้ เพราะฉะนั้น Terraform ก็ช่วยได้คือใช้ Terraform provision เครื่องขนาดเล็กเสร็จแล้วเราแค่ไปแก้ sizing แค่บรรทัดเดียวอะครับ แล้วเราก็พอมี
อืม
test ผ่านปุ๊บจะทำ load test ต่อเนี่ยเราก็แค่แก้ sizing แล้วก็ run Terraform enter ทีเดียวเนี่ยเราก็จะได้เครื่องขนาดใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องไป run เครื่องขนาดใหญ่ตลอดเวลาตั้งแต่แรกนะครับแค่เรา run เครื่องขนาดใหญ่ตอนที่ทำ load test ก็พออันนี้ก็ช่วยลด cost ได้ก็เป็น use case จริงที่ใช้อยู่หลาย ๆ ที่นะครับตอนนี้
ครับ ก็วันนี้เราชวนคุยนะครับจริงๆหัวข้อหลักก็เป็นเรื่องของ Infrastructure as Code นะครับแต่จริงๆก็ชวนคุยกันไปเรื่องอื่นด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการ Techforward ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ